สนับสนุนโดย
สิริบูรพาคลินิกการแพทย์แผนไทย เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่สุขภาพ โทร 02-734-8254 ชิดชัยการแพทย์แผนไทยคลินิก โรคร้ายรักษาได้ด้วยสมุนไพร โทร 081-433-3400 คลินิกการแพทย์แผนไทยบ้านไอริส สุขภาพดีได้ด้วยการแพทย์องค์รวมที่คลินิกการแพทย์แผนไทยบ้านไอริส โทร 02-196-1088
กลับมาในรายการต้นบุญคลินิกในช่วงนี้นะครับช่วงของเปิดคลินิกนะครับถ้าหากว่ายังจำกันได้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้คุยกับคุณหมอปิ่นกันไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีนะครับที่สามารถรักษาแล้วก็ดูแลได้ด้วยวิธีการนวดประคบนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการที่จะรักษาเกี่ยวกับเรื่องของหม้อเกลือหม้อเกลือคืออะไรจะช่วยรักษาอะไรแต่วันนี้จะเน้นเกี่ยวกับโรคอีกโรคหนึ่งนะครับที่เป็นสำหรับที่ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมากกับคุณสุภาพสตรีเป็นโรคที่เกิดข้องเกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงในทุกๆรอบเดือนเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนผมก็พูดไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้หญิงเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่จะติดตามดูนะครับผมเชื่อได้ว่าก็ต้องส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแน่นอนคุณผู้ชายก็สามารถดูได้เช่นกันเผื่อจะได้ไปบอกคนข้างๆนะครับว่าถ้าหากว่าเกิดอาการแบบนี้แล้วนะครับคุณจะต้องดูแลรักษาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของสมุนไพรช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเรามาคุยกันกับคุณหมอหรือว่าเภสัชกรหญิงปิ่นลักษณ์วงศ์ดิลกวัฒน์นะครับจากทางแพทย์แผนไทยสิริบูรพาคลินิกกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับหมอปิ่นครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานก็บอกว่าโอ้โหพี่ว่านสบายอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของโรคคุณสุภาพสตรีบอกผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ทีมงานก็บอกยกประเด็นนี้มาเนี่ยไอ้ใช่ผมพูดผมบอกพูดไม่ได้ต้องเชิญหมอปิ่นเนี่ยมาพูดกันดีกว่าเพราะว่าตรงจุดตรงโรคเลยนะครับเป็นคุณหมอด้วยแล้วก็เป็นสุภาพสตรีด้วยเรื่องของประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไม่ใช่โรคสิ
เป็นภาวะค่ะ
เป็นภาวะหนึ่ง
ค่ะ เรียกว่าเป็นภาวะก็ได้
ผมก็พูดผิดเมื่อกี้เนี่ยเอ๊ะเป็นโรคโรคหนึ่งมันไม่ใช่นี่ความคิดในใจผมมันไม่ใช่โรคเป็นภาวะหนึ่ง
ค่ะ เป็นภาวะหนึ่ง
ภาวะหนึ่งนั้นคือภาวะอะไรครับของคุณสุภาพสตรี
ภาวะหนึ่งอันนี้ถูกกระตุ้นด้วยโรคก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าผิดซะทีเดียว แต่ภาวะการปวดประจำเดือนนะคะ
ครับ
จะเกิดขึ้นในผู้หญิง เหตุที่เกิดขึ้นในผู้หญิงเพราะผู้ชายไม่มีต่อมระดู นะคะในทางคัมภีร์มหาโชติรัตน์เขาได้กล่าวไว้ว่าผู้หญิงชายจะแตกต่างกันที่4อย่างนะคะ1คือจริตจะก้านนะคะ
อืม
ทานข้าวช้อนกระดกไหมถ้าคุณว่านเป็นอาจจะแบบเบี่ยงเบนได้อันนี้ก็ไม่ใช
ผมไม่เป็นครับแต่ว่า
่ นะคะ
co-producer ของผมเนี่ยครับกระดกทุกอย่างเลยครับเวลาทานข้าวเนี่ยครับ
ค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของจริตกิริยาที่แตกต่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของฐานประโยธรก็คือมีเต้านมนะคะซึ่ง
อ่า co-producer ผมก็มีเต้านมครับ
ค่ะมีการศัลยกรรมได้ด้วยนะคะค่ะ
อ๋อ
อันที่3คือที่ประเวณี
คืออะไรครับ
ที่ประเวณีหมายถึงช่องคลอดผู้หญิง co-producer ก็มีได้เหมือนกันถ้าทำการผ่าตัด
ผ่าเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ
<laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีได้คือต่อมโลหิตฤดู
อันนี้ไม่สามารถที่จะทำให้เหมือนคุณสุภาพสตรีได้
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือระบบมดลูกของผู้หญิงนั่นเอง
อ๋อ
อันนี้เลยเป็นจุดที่ว่าทำไมผู้ชายถึงอธิบายเรื่องนี้ได้ไม่ดีเท่าผู้หญิงนะคะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบนี้แทบทุกคนเลย
อืม เพราะว่าเวลาที่ เพื่อนๆผมที่เป็นสุภาพสตรี
ค่ะ
เวลามีประจำเดือนก็จะบอกคุยว่าเอ้ยฉันโมโหฉันแบบคือผู้ชายทุกคนก็จะไม่เข้าใจ
ก็จะเป็นอาร์ตตัวแม่เนาะจริงๆแล้วว่าเขาเรียกว่าโลหิตปกติโทษของผู้หญิง
ทำไมอ่ะ เออ โลหิตปกติโทษของคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะซึ่งโดยตามพระบาลีเขากล่าวไว้นะคะว่าผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มมีประจำเดือนเมื่ออายุประมาณ 14-15 แต่สมัยนี้เรื่องของความสมบูรณ์ในเรื่องอาหารการกินน่ะเด็กก็มีประจำเดือนลดลงมาอยู่ที่ประมาณอายุ
อืม
11 บางคนก็เริ่มมีแล้ว
แล้วอย่างที่เขาบอกว่าถ้าหากว่าเริ่มมีประจำเดือนแสดงว่าร่างกายสมบูรณ์จนสามารถตั้งครรภ์ได้นั่นก็จริงไหมฮะ
นะคะ ใช่ค่ะแต่ในช่วงวัยรุ่นขณะนั้นเนี่ยการความสมบูรณ์ของร่างกายอาจจะยังไม่เจริญเต็มที่นะคะแต่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของในเรื่องของมีเต้านมเพิ่มขึ้นนะคะมีการคัดเต้านมนะคะมีในเรื่องของ
อืม ครับ
ขนขึ้นที่อวัยวะเพศนะคะถ้าเป็นเด็กผู้ชายอาจจะเริ่มมีลูกกระเดือกเสียงเริ่มห้าวนี่คือการเปลี่ยนแปลงตามภาวะเพศของเขานะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในระบบของประสาทส่วนกลางนะคะหรือ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
limbic system เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระตุ้นในเรื่องของอารมณ์
อืม
ก็จะเริ่มมีอารมณ์ทางเพศจากการสัมผัสทางภาพกลิ่นเสียงหรือความนึกคิดได้ทั้งนั้น
แสดงว่าประจำเดือนนี่เป็นตัวบ่งชี้ของคุณสตรี
ค่ะ บ่งชี้ค่ะว่าเนี่ยถึงวัยเจริญพันธุ์แล้ว
อ๋อฉันโตแล้วนะเป็นสาวแล้วนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่า
ทีนี้เด็กๆเนี่ยถ้า ในช่วงที่มีประจำเดือนช่วงแรกอาจจะมีอาการปวดมันจะปวดแบบลักษณะว่าบีบเกร็งนะคะถ้าคุณผู้ชายนึกไม่ออกว่าผู้หญิงเขาปวดกันยังไงลองเอาหนังยางมารัดนิ้วดูค่ะรัดให้แน่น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 จนนิ้วเป็นสีม่วงเลยนะคะ
ครับ อืม
อันนั้นคือการปวดภายนอกเราจะปวดในระดับนั้นทนได้แต่ผู้หญิงย้ายสิ่งที่ปวดเนี้ยเข้าไปอยู่ข้างในเขาจะปวดมากกว่านี้
ครับ อ๋อมันจะปวดรัดบีบอย่างนั้น
ค่ะมันจะปวดรัดบีบค่ะทีนี้คือการที่เขาปวดรัดบีบเนี่ยอาจจะเกิดจากภาวะที่เด็กบางคนเนี่ยมีภาวะมดลูกต่ำแต่กำเนิด
อืม ไม่ได้ปวดกันทุกคน
ไม่ได้ปวดเป็นทุกคนแต่ว่าร้อยละส่วนใหญ่ค่ะอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากปากช่องคลอดยังไม่เปิด
อ๋อ
นะคะบางคนเนี่ยเยื่อพรหมจารีปิดทำให้ประจำเดือนออกมาไม่ได้
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องมีการบำบัดทางการแพทย์ช่วย
อื
นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีบุตรแล้วนะคะหรือว่าผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วอาการปวดจะลดลง
ม
ค่ะ
ต้องผ่านการมีเพศสัมพันธ์ต้องผ่านการมีบุตร
ค่ะ ใช่อาการปวดจะลดลงแต่ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวน้องๆมาอุ๊ยพี่คะหนูจะทำยังไงหนูจะอยากลดอาการปวดด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะคะ
แล้ว อ่า นั่นน่ะสิครับผม <laughs> อันนั้นเป็นเพียงแค่
อันนั้นเป็น
อีกส่วนหนึ่งถ้าหากว่าการมีชีวิตคู่
ใช่เป็นหลักทางด้านของทางด้านกายภาพที่มันจะเอื้ออำนวยให้การปวดเนี่ยลดลง
อืม ถ้าหากว่าในเด็กๆอย่างนั้นมันมีวิธีการอื่นไหมครับที่จะทำให้การอาการปวดลดน้อยลง
นะคะ แต่ ค่ะ ในการดูแลของเด็กนะคะก็จะเริ่มจากการดูแลในเรื่องของการให้ยา
อ๋อ
การบำบัดทางกายภาพนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการท่ากายบริหารง่ายๆที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเป็นประจำเดือนสำหรับเด็กเนี่ยก็ถ้าหากว่าเด็กที่เป็นหรือว่าปวดท้องตอนปวดประจำเดือนก็ไม่ต้องตกใจเป็นภาวะปกติ
ค่ะ ไม่ต้องตกใจเป็นภาวะเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นโทษที่เป็นปกติ
เป็นโทษที่เป็นปกติ
เขาเรียกว่าโลหิตปกติโทษคือให้โทษอย่างเงี้ยปกติทุกๆเดือนแต่จริงๆแล้วไม่ควรทนเพราะเราสามารถบำบัดได้
อ๋อ อ๋อ ครับแล้วเรื่องของการเป็นประจำเดือนนะครับทำไมต้องมีการขับเลือดออกในร่างกายของผู้หญิงแบบนั้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคือในฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีตัวที่ สร้างให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวขึ้น
อืม
นะคะซึ่งพอมีเยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวขึ้นเนี่ยเขาจะรองรับในการที่ตัวอ่อนจะมาฝังตัว
อ๋อเดี๋ยวทีมงานมีรูป
นะคะ
บริเวณเขาเรียกว่ามดลูกใช่ไหมครับ
ค่ะมดลูก
ถ้าเกิดมีรูปเนี่ยช่วยเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยจะได้อธิบายไปพร้อมๆกันว่าไอ้ผนังมดลูกที่เขาบุอะไรเป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะตัวมดลูกจะเป็นตัวคล้ายๆลูกชมพู่นะคะผนังมดลูกเนี่ยจะเริ่มหนาตัวขึ้น
นะครับ อืม ครับ
นะคะพอถึง วันที่มีการตกไข่จะเป็นช่วงวันที่14ของรอบเดือน
ครับ
นะคะก็จะทำให้ไข่เนี่ยเดินทางออกจากตัวมดรังไข่นะคะออกมาที่ปากทางของมดลูกนะคะ
อืม ตรงมดลูกที่เราเห็นด้านบนนั่นแหละครับคุณหมอ
ภาพค่ะภาพทางด้านสีชมพูนั่นคือภาวะมดลูกที่ปกติ
ครับอ๋อ
นะคะ ทีนี้พอไข่ออกมาแล้วเนี่ยไข่ไม่ได้เกิดการผสมนะคะ
อืม
ก็จะทำให้ตัวผนัง โพรงมดลูกที่เรารองรับตัวอ่อนไม่ได้เกิดการใช้งานเขาก็จะหลุดลอกออกมาทางปากช่องคลอด นะคะ
หลุดลอกออกมาคุณหมอพูดเหมือนเป็นแผ่นๆแต่ทำไมออกมาเป็นเรื่องของประจำเดือนเป็นเลือดล่ะครับ
เป็นเลือด คือถ้าผู้หญิงมีอุณหภูมิในร่างกายที่อุ่นพอนะคะเขาจะไม่มีการมีเลือดออกมาเป็นลิ่มเขาจะมีการสลายลิ่มเลือดคือในทางร่างกายเนี่ยมันจะมีตัวสารที่ไปสลายลิ่มเลือดอยู่แล้วนะคะ
เอาแล้วถ้าหากว่าใครที่เป็นประจำเดือนแล้วเป็นริ่มเลือดออกมาแสดงเป็นการบ่งชี้ว่า
แสดง ใช่ค่ะภูมิต้านทานคนนั้นก็คือไม่ปกติ ค่ะเขาไม่มีตัวที่จะไปกัดกินตัว
คุณสุภาพสตรี
ลิ่มเลือดให้สลายลงมาได้อันนี้ก็จะทำให้ลิ่มเลือดมาอุดกั้นตรงปากช่องคลอดแล้วทำให้ช่องคลอดเกิดการบีบรัดตัวมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะ
ริ่มเลือด อืม
บีบรัดตัวลิ่มเลือดให้มันหลุดออกมา
นี่แสดงว่าถ้าหากว่าคุณผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือควรจะต้องสังเกตบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ต้องสังเกตค่ะสำคัญมาก
ไม่ใช่แบบอ่ะใส่แผ่นอนามัยเสร็จก็ปล่อยผ่านเลยไม่ได้
ปล่อยทิ้งก็คือทิ้งต้องสังเกตทั้งกลิ่นทั้งสี
เอาแล้ว
และลักษณะ
สังเกตกลิ่นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ากลิ่นที่ปกติมันจะไม่มีกลิ่นผิดปกติจากการที่เลือดออก
อ
นะคะแต่ถ้ากลิ่นมีลักษณะกลิ่นคาวปลาผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีริ่มเป็นก้อนบางคนเป็นเยื่อที่แบบว่าเหนียวแบบเหมือนเป็นเฉาก๊วย
ืม อ่าครับ
ติดมาอย่างนั้นเลยแล้วถ้าเป็นสีดำคล้ำด้วยเนี่ยแสดงว่าเกิดความผิดปกติอย่างมากแล้วค่ะอันนี้ต้องรีบดูแลรักษา
นี่ นะครับคุณผู้หญิงนะครับต้องลองสังเกตบ้างนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณผู้ชายคงไปสังเกตไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ผู้หญิงจะต้องสังเกตด้วยว่ารอบเดือนเรามาตรงไหมถ้าสมมติว่ารอบเดือนเรามาเคลื่อนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเกิดระยะเวลาในการหนาตัวที่ยาวนานขึ้น
แต่อันนี้มันก็เราไม่สามารถควบคุมได้นี่ใช่ไหมครับ
ถ้าร่างกายปกติก็รอบเดือนจะมาปกติได้
รอบเดือนของเขาเนี่ยจะต้องมาทุกกี่วันนะส่วนใหญ่แล้ว
ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ 28 วันแต่บางคนถ้ามีภาวะเลือดจางนะคะอาจจะเลื่อนมาถึง 35 วันได้
โอ้โห
ค่ะแต่ยังถือว่าเป็นปกติสำหรับเขานะคะ
บางคน ถ้าบางคนที่เลื่อนมาเป็นเดือนหนึ่งเดือน
เดือนกว่า 40 กว่าวันอันนี้คือผิดปกติแล้ว
ผิดปกติ
ค่ะถ้าเป็นในวัยรุ่นอาจจะเกิดจากว่าประจำเดือนฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการหลั่งประจำเดือนเนี่ยไม่สมบูรณ์พอ
ครับ
ไข่บางทีอาจจะตกสลับข้างยังไม่ได้เวลาการสมบูรณ์ยังไม่เต็มที่แต่ถ้าคนที่โตแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการทำงานที่เต็มที่แล้ว
อ๋อ เต็มระบบของเขาและไอ้การที่เป็นประจำเดือนก่อน
ใช่ค่ะ
สมมติ28วันสมมติมา20วันก็มาแล้ว
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเรื่องของการมาก่อนเนี่ยถือว่าร่างกายแข็งแรงจริงหรือเปล่าฮะ
จริงๆการมาจะมาก่อนเกินไปหรือว่ามาหลังเกินไปก็ไม่ใช่สิ่งที่ปกติทั้งนั้นนะคะมันเกิดจากภาวะฮอร์โมนมันเหวี่ยงค่ะบางคนอาจจะเกิดจากการทานยาคุมกำเนิด
อ๋อ ครับ
ก็ได้นะคะแล้วบางทีทานไม่ตรงเวลานะคะมันทำให้ การกำหนดรอบเดือนในฮอร์โมนที่เขากำหนดไว้เนี่ยมัน drop ลงมา
อืม
ประจำเดือนก็เลยไหลออกมาพอกลับไปทานอีกมันก็หยุดเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบเลือดไหลกระปิดกระปอย
อืม อืม อ๋อ
ค่ะส่วนบางคนที่มาเยอะเกินไปจะเกิดภาวะ เลือดซีดจางเป็นโลหิตจางได้
โอ้โห
ค่ะ
ตายแล้วเกิดเป็นคุณผู้หญิงนี่เข้าใจเลยนะว่า
ค่ะ
มาน้อยก็ต้องระวังมามากก็ต้องระวังมาก่อนมาทุกอย่างทุกอย่างต้องระวังหมดต้องให้มันสมดุลที่สุดเท่าที่จะทำได้
ระวัง ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเลือดของผู้หญิงเนี่ยเวลามานอกจากการปวดประจำเดือนปวดที่ท้องยังมีการปวดที่อื่นด้วยนะคะ
เออ
ในทางแผนไทยเขากล่าวไว้ว่าโลหิตสตรีเนี่ยจะเกิดมาจาก5อย่าง
ครับ
ก็คือกระดูกนะคะหฤทัยก็คือหัวใจ น้ำดี เส้นเอ็น และผิวเนื้อ
ครับ
เนื่องจากเลือดเนี่ยเราหล่อเลี้ยงอยู่ทั่วร่างกาย
อืม
นะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นนะคะ ก็จะมีอาการปวดหัวมาก หนักศีรษะ บางคนเหมือนปวดหัวแล้วก็อารมณ์ไม่ดี
ประจำเดือนอยู่ข้างล่างแต่ว่าลามไปถึงเส้นเอ็นบริเวณศีรษะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าบางคนนะคะก็จะมีอาการขึงโกรธ
ขึงโกรธ
ขึงโกรธอารมณ์เหวี่ยงค่ะ
อ๋ออารมณ์เหวี่ยง
อารมณ์เหวี่ยงก็คือเหมือนหัวใจทำงานหนัก
เพราะว่า
ค่ะ คือเลือดที่มาเลี้ยงในหัวใจคือแต่ละคนระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยที่มันวิ่งไปเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนจะไปคั่งอยู่ที่บางจุด
อื
นะคะ บางคนก็จะมีเลือดที่ในกระดูกเราเนี่ยจะมีหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดำด้วย
ม ครับผม
นะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดที่ระบบกระดูกก็จะมีปัญหาปวดเมื่อยตามเอวตามหลังนะคะ ปวดก้นกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี้ผมก็ไม่ใช่คุณสุภาพสตรีก็เลยไม่รู้แต่ก็เคยเห็นเขาบ่นๆกันเหลือเกิน
ก็จะมี หลายอย่างมาก เป็นแม้กระทั่งบางทีเป็นผื่นขึ้นตามผิว
โอ้อันนี้หนักเลยนะเป็นผื่นเลยเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ และแต่สังเกตนะคะ เขาจะเป็นแค่ช่วงที่มีรอบเดือน พอรอบเดือนหายทุกอย่างก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็นั่นสิแล้วต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะโลหิตปกติโทษ
จนถึงกว่าจะเข้าวัยทอง
ใช
โอ้ย่บางคนนี่คุณสุภาพสตรีบางคนนี่บอกไม่อยากเป็นเลยประจำเดือนพอเป็นทีไรเนี่ยหน้าสวยๆอุตส่าห์ไปทำมาเข้าคลินิกศัลยกรรมมาเป็นสิวเต็มหน้าเลยทำอะไรก็ทำไม่ได้
ค่ะ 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 นั่นเกิดจากฮอร์โมนเขาไม่สมดุล
อ่ะ ครับ อันนั้นแก้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับถ้าหากว่าเป็นสิวแก้ได้ด้วย
ค่ะ แก้ได้ แก้ได้ค่ะ แก้ได้ ถ้าเลือดเขางามผู้หญิงนะคะ เราสังเกตดูถ้าประจำเดือนเรางามดี จะไม่มีปัญหาเรื่องผิวเลย
อ๋ออ่ะเดี๋ยววิธีแก้เนี่ยเราจะมาว่ากันอีกทีเรื่องของอาการการเป็นปวดประจำเดือนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องภาวะปกติส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากปวดมากจนเกินไปนี่ก็ไม่ปกติแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ปกติค่ะ บางคนนะคะจะมีอาการปวดก่อนมีประจำเดือน
อืม
ระหว่างมีประจำเดือนปวดมากยิ่งขึ้น
ครับ
หลังหมดประจำเดือนฉันก็ยังปวดอีก อันนี้ผิดปกติแล้วนะคะ
อืม
บางคนก็ปวดขณะที่เราทำการขับถ่าย ไม่ว่าจะไปปัสสาวะหรืออุจจาระ ก็มีการปวดด้วยนะคะ
โอ้ครับ
หรือว่าปวดขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
ปวดแล้วก็อาจจะมีเลือดออกขณะที่เราไปถ่ายหนักหรือถ่ายเบา
โอ้โห
อันนี้ผิดปกตินะคะ โดยเฉพาะคนที่มีภาวะมีบุตรยาก
ครับ
นะคะ และปวดท้องด้วยเนี่ยต้องเช็คว่าอาจจะมีก้อนเนื้อหรือว่าซีสต์เกิดขึ้น
โอ้โหแต่ละอย่างนี่น่ากลัวจริงๆเลยและช่วงของการเป็นประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะห่วงมากเลยแล้วก็มักที่จะทานยากันแต่ถ้าหากว่าทิ้งเรื่องของการปวดประจำเดือนไว้แบบนี้นานๆหรือว่าอาการที่มันผิดปกติแบบนี้ไว้นานๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
จะทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้างครับที่มันร้ายแรงขึ้นมา
ส่วนใหญ่โรคที่นิยมใครไม่เป็นก็เฉยเฉยนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นช็อกโกแลตซีสต์กัน
เออมีอย่างนี้ด้วยครับ โอ้โหอันนี้บ่นกันบ่อยเลย
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากเลือดเนี่ยแทนที่เขาจะผลักออกมาทางช่องคลอดออกมาได้หมดเกลี้ยงนะคะกลายเป็นเลือดไหลย้อนกลับเข้าไปในช่องท้อง
ครับ อืม
ไหลย้อนกลับเข้าไปตามโพรงมดลูกตามรังไข่นะคะ
อืม
พอเลือดเก่าเนี่ยสังเกตเวลาเรามีดบาดปุ๊บเลือดจะเป็นสีแดง
ใช่ครับ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเลือดจะเป็นสีเข้ม
ค้ำเลยฮะ
ค่ะค้ำคือเกิดการออกซิเดชันขึ้น
อ๋อ
เลือดที่อยู่ภายในเหมือนกันค่ะพอเราทิ้งค้างไว้นานเขาจะเป็นสีเข้มมากขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอมีเลือดพอเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นทุกเดือนทุกเดือนเลือดไม่สามารถออกได้มันจะมาเกาะหนาตัวหนาตัวขึ้นเวลาคุณหมอไปเอ็กซเรย์นะคะหรือว่าไปดูสแกน MRI หรืออะไรก็แล้วแต่จะเห็นเป็นก้อนสีดำๆขึ้น
อืม
แล้วตัวนี้นะคะสีจะเข้มเวลาเข้มมากๆจะสีเหมือนช็อกโกแลตเขาก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีส
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของชื่อแล้วถ้าหากว่าปล่อยไว้นานๆนี่มีโอกาสเสี่ยงถึงขั้นเป็นมะเร็งไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีโอกาสเสี่ยงนะคะเพราะว่า
อืม
เราไม่แน่ใจว่าตัวที่เกิดเนี่ยมันจะไปกดทับอวัยวะส่วนไหนด้วยหรือว่าก่อให้เกิดการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานได้หรือเปล่า
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เรื้อรัง
อืมอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ ถ้าใช่ค่ะกำจัดได้ตั้งแต่ต้นเหตุเลยตั้งแต่ตอนที่เราเป็นแรกๆเนี่ยจะดีกว่า
อืมแล้วอย่างที่ช่วงของการปวดประจำเดือนเนี่ยหลายคนปวดท้องก็จะมีการทานยาแก้ปวดบางคนทานยาติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานานมากเป็น 10 ปีอย่างนี้ดีไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทานยาแก้ปวดก็เป็นการแก้สาเหตุในช่วงที่ปลายเหตุ เพราะมันไปยับยั้งการหลั่งพรอสตาแกลนดินตัวที่ทำให้เกิดการบีบและหลั่งสารเคมีขึ้นมาทำให้ปวด
อื ม
ตัวนี้ไปแค่ลดสารเคมีตัวนั้น แต่อาการเดี๋ยวรอบเดือนถัดไปเราก็มีอาการบีบตัวให้ปวดอีก
อืม ครับ
และถ้าทานเยอะๆยาแก้ปวดหลายๆตัวนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม
อืม
NSAID เป็นตัวที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ตัวนี้ทำให้เกิดการระคายเคืองในระบบกระเพาะอาหารได้
อืม โอ้โห
บางคนมีปัญหาแผล กระเพาะทะลุได้ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เรื่องของวิธีการรักษาเนี่ยครับเรามีวิธีการเราจะต้องรักษาไงครับเป็นการปรับสมดุลในร่างกายหรือว่าจะรักษายังไงดีฮะ
อ่าใช่ค่ะคือต้องปรับคืนความอุ่นให้ร่างกายสังเกตคนปวดประจำเดือนมากๆเนี่ยจะปวดจนมือเท้าเย็น
ครับ
เย็นเฉียบเลยนะคะ
ปวดเข้ากระดูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่คือการรักษาการคุมอุณหภูมิในร่างกายเสียเนื่องจากระบบเลือดเนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของการคุมอุณหภูมิของร่างกายเรา
อืม เพราะฉะนั้นในช่วงหน้านี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการปรับสมดุลเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยวิธีการแพทย์แผนไทย
แผนไทยค่ะ
แล้วถามอีกนิดนึงครับก่อนจะจบเบรกนี้เรื่องของการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันณปัจจุบันเขาดูแลอาการหรือปรับสมดุลยังไงสำหรับคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ อ๋อแพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่จะรักษาตามอาการนะคะหนึ่งก็คือให้ยาบรรเทาปวดนะคะสองอาจจะให้ฮอร์โมนนะคะอาจจะเป็นให้ทานยาคุมระยะไปสัก4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ3บางคนถ้าสมมติว่าเกิดเจอก้อนซีสหรือเนื้องอกก็ทำการผ่าตัดเลย
อ๋อ อืม ครับ ก็เป็นวิธีการรักษา
ค่ะ อาจจะตัดบางส่วนหรือตัดทิ้งทั้งหมดเลย
โอ้
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของคุณหมออีกทีหนึ่งค่ะ
อย่า โอ้ยถ้าเรื่องการผ่าตัดเนี่ยผมขอเบรกไว้ก่อนก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ลองมาดูวิธีการรักษาเรื่องของการแพทย์แผนไทยบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูว่าวิธีการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยนะครับด้วยการปรับสมดุลของร่างกายของคุณสุภาพสตรีนั้นจะต้องใช้อะไรบ้างที่เป็นสมุนไพรของไทยเราตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ